สวัสดีค่ะ น้องหญิงอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะจะพามาชมเมืองร้อยเอ็ดกัน เขาโรเอยจะขับรถไปบึงพระลานชัยกันนะคะ นี่จ้ะ บึงพระลานชัย และแล้วเราก็ จะเลี้ยวตรงนี้นะคะ เข้าบึงพระลานชัยค่ะ นี่ฝั่งขวามือนะคะ ฝั่งขวามือนะคะนี่ค่ะ อันนี้พ้นทางร้อยเอ็ดค่ะน้องหญิงก็ขับรถตรงไปจ้า อันนี้จะเป็นโฮมช็อปนะคะ อันนี้ปตท คูเปต้า ตรงไปค่ะ ฝนไปจะตกแท้ นี่นะคะเป็นโรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ดค่ะเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ค่ะ ฝั่งขวามือเป็นโรงเรียนหนองผักแว่นนะคะ หนองผักแว่นแต่อนุบาลร้อยเอ็ดเขาจะมาสร้างตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เด็กอนุบาลมาอยู่ฝั่งนี้หมดค่ะ ไฟเขียวแล้ว อันนี้ไฟเขียวแล้วค่ะ ขับรถตรงไปนะคะ เห็นไหมเห็นหอโหวตไปฝั่งซ้ายมือค่ะ มองหันแล้วเขาสิขี่รถผ่านมานี่ค่ะ เราจะขับรถผ่านหอโหวตตรงนี้นะคะ ตรงไปเรื่อยๆ อันนี้ถนนร้อยเอ็ดโพนทอง ไปทางเอ่อกุชินารายไปทางสกลนครได้นะคะเส้นนี้ค่ะ ไปทางกาฬสินธุ์เอ้ยไม่ใช่ ไปมุกดาหารสกลนครได้ กาฬสินธุ์สี ไปมือนี้ล่ะค่ะกาฬสินธุ์นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะในการ วิฝนตกละแม่ มันสิไปจังไดล่ะค่ะ ตรงไปค่ะ อุ้ยพระพุทธรูปองค์สวยมาก ยืนสง่า วัดบูรพาพิราภิรม ยืนสง่าสวยมากค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเฮเมืองนะคะ นี่เมืองร้อยเอ็ด วัดบูรพาภิรม อ้าวติดไฟแดงเลยมองไม่เห็นเลย เสียดาย ไฟเขียวแล้ว อ๋อคือสาย ไฟเขียวมันคือสาย รถเสด็จไปทีละคันใช้เวลาโดนเติบนะคะ นี่นะคะ วัดบูรพาภิรมย์ค่ะ กึ่งไม่เจอ เจอไหม ไม่เจอ ไม่เจอ อืม บ่ได้จ่อยบ่ได้ภาพที่สวยจ่อย เราจะไม่ได้ภาพที่สวยเลยจ้ะ อ่ะ ไปต่อค่ะ เทศบาลบูรพาภิรมย์ นี่นะคะ เสื้อพิมพ์ลาย เสื้อกีฬาพิมพ์ลาย ดิฉันก็จะตรงไปตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ไฟเขียวพอดีค่ะ เข้าไปในเมืองร้อยเอ็ดค่ะ เมืองเพิ่นมีหลายฝั่งนะคะ เมืองร้อยเอ็ดเขามีหลายฝั่งนะ น้องหญิงสีเหลียวตรงธนาคารกสิกรไทยเมืองนี้นะคะ นี่ค่ะ เลี้ยวซ้ายค่ะไปทางบึงพระลานชัยค่ะ เลี้ยวซ้ายไปทางบึงพระลานชัยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ นี่มันนี่เป็นจุดถ่ายรูปถ่ายรูป สามารถถ่ายรูปที่สวยได้นะคะ นี่ค่ะหอโบสถ์ของเราเจอแล้วนี่ นี่ หอโบสถ์ สวยเนาะ อันนี้ใจกลางเมืองพะเลยนะคะ
ในงานเทศกาลอาหารจูราสสิกมาเนียระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ ณ ศูนย์การค้าโรบินสันไนท์สแควร์ร้อยเอ็ด
โรบินสันเขามีงาน อันนี้คือโรงพยาบาลร้อยเอ็ดค่ะ นี่ ขนาดคือโรงพยาบาลร้อยเอ็ดค่ะ มองไปไกลๆที่ติดขาวๆเยอะๆนะคือโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะ อันนี้คือ ศาลหลักเมืองค่ะ ร้อยเอ็ดค่ะ นี่นะคะ และแล้วเราก็จะเลี้ยวตรงนี้ค่ะ เอ่อประตูโค้งสาเกตนครค่ะ นี่ สาเกตนครเลี้ยวเข้าไปตรงนี้ นี่นะคะ บึงพระลานชัยค่ะ ฝั่งขวามือสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ ทางบรรยากาศเมืองร้อยเอ็ดให้เมืองนะคะ ร้อยเอ็ดเจ็ดแจ้น้ำ นี่สวย วันนี้ก็สวย วันนี้สวยจริง วันนี้จะมองมองขายของนะคะ นี่มองขายของหลายค่ะ อุ้ยวันนี้สวยจริงนะ ทำเลสวย ทำเลดีค่ะ และแล้วดิฉันก็ จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะคะเพื่อที่จะ นี่จอดรถนะคะ ตรงบึงพระลานชัยค่ะ อืม ไม่เย็นเหล็กอยู่พอดีเลยเอาใกล้ไปทำไมอ่ะ ถัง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  โอ้ยแล้วแล้วดิฉันก็ฝนก็ตกอยู่บึงพระลานชัยนะคะ นี่ค่ะฝนก็ตกหนักดิฉันก็ เดินลงไปค่ะ เดินลงไปที่ ร้านลูกค้านะคะนี่คือ ร้านริบบึงเฟอร์นิเจอร์นะคะเป็นร้านที่น้องหญิง มาทำงานที่นี่ Happy birthday to you เกิดเมื่อวานบ่ยาย
ว่าจ้า
ตายเราต้องเลี้ยงอะไรกันดีนะ
เลี้ยงอะไรดี ยิงเจแล้วเอาก็ไม่หน่อยก็สิได้บ่
เฮ้ย ได้ อันนี้เวลาฝนใกล้จะตกนะคะเราก็จะไปส่งของให้ลูกค้าค่ะแต่ว่าเราก็จะห่อด้วยห่อด้วยยังก็ย่าย ห่อซีนเออซีนเพื่อป้องกันฝนนะคะเอาขึ้นรถไปส่งลูกค้านะคะ นี่นะคะวิธีการห่อของเพลินนะคะอันนี้จะเป็นโต๊ะพับหน้าไฟเบอร์นะคะ เพราะว่าเราจะใส่รถได้หรือเปล่าไม่รู้มันใหญ่มากขนาดเมตรแปดสิบ น้องหญิงรู้สึกตื่นเต้นมากนะคะที่จะเอาโต๊ะพับหน้าไฟเบอร์ขึ้นรถค่ะ อันนี้นะคะคือการห่อ เลิศยืนหนึ่ง
ยิงกันอยู่ห้องบ่
อ๋อ โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะเอ่อพาช่างเอาของไปขึ้นรถนะคะ ขึ้นได้บ่เนาะรถมันนี้ ไปนะคะรถคันนี้ค่ะ รถคันนี้นะคะเราจะขึ้นรถกันค่ะ เอาสิคะ ได้ไหมพอดีรถว่างพอดีเลย นี่นะคะ เห็นจังเสียงอ๋อเครื่องหนึ่งอยู่ดอกนะ
อู้ได้อยู่ดอกมัดมัดเอาแนวมัด
โอ้เลิศยืนหนึ่งบ่ต้องมาดอกมันบรูดดอกย่าย
บ่ฝาเจ้าแหม
บอ
อันนี้มามัด
อ๋อมาจองบอ
ลมสิบ่ตีมันมัดจองใส่โต๊ะ
อ๋อมันสิเด้งขึ้นมันบอ
เออมันสิเด้ง
โอ้ยืนหนึ่งค่ะเดี๋ยวไปหา
ใส่โต๊ะ
นี่นะคะ
ให้สร้างเขามัด
เม็ด เม็ดแปดสิบก็จะได้ประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ อุ๊ย อันนี้เจ้าของร้าน <laughs> โอเคค่ะ และแล้วดิฉันก็จะไปส่งของให้ลูกค้าที่กาฬสินธุ์นะคะนี่ค่ะไปค่ะ จะไปส่งของให้ลูกค้าที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะคะ ก็เลยขับรถอยู่บึงพระลานชัยค่ะ บึงพระลานชัยเหมือนเดิมนะคะ เราจะออกไปทางกำมะลาไสยค่ะ กำมะลาไสยจังหวัดร้อยเอเอ่อจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เฮาเฮาออกจากเส้นนี้เราจะไปจังหารนะคะ จังหารกะใกล้กับทวัดบุรีนะคะ ไม่ไกลนะคะ ใกล้ๆกับทวัดบุรีไปร้อยเอ็ดหรือจังหารมาร้อยเอ็ดค่ะไกลๆกันนะคะ เราจะออกสายไปทางนี้ค่ะ อันนี้เมืองร้อยเอ็ดเลยค่ะบรรยากาศเมืองร้อยเอ็ดมาให้เพื่อนๆดู ร้านอาหารเขาก็เยอะนะคะ นี่มองไปแต่มองไปแต่เที่ยวค่ะยังเมืองนี้ เป็นเมืองที่น่าเที่ยวมาก เมืองร้อยเอ็ดของดิฉันฉันชอบชอบ เมืองเขาสวยค่ะ ตรงไปค่ะ นี่นะคะ บันทึกแล้ว อันนี้สีสักทองค่ะ รถดิฉันมอมมากเลยดิฉันจะไปลาที่ล้างรถนะ ดูเฮ้รถเซลล์คันนี้ก็มอมเหมือนกัน มอมเหมือนดิฉันเลยค่ะ เออนี่คาเฟ่เมซอนนะคะ เราต้องกิน black coffee วันนะยี่ห้าพอค่ะ ไปค่ะ นี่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 ตลาดวัดศรีสักทองนะคะ ตลาดวัดศรีสักทองค่ะ เอ็มแกรนดิฉันก็เคยนอนแล้วนะเอ็มแกรนอะ บริการจัดส่งสินค้าให้ลูกค้า ด้วยความประทับใจสูงสุดค่ะ นี่ จัดส่งสินค้าด้วยญาติมิตรดุจสหาย น้องหญิงชอบแก้ปัญหา ตรงไปนะคะ จัดส่งถึงมือลูกค้าเลยค่ะ แล้วก็ตรงไปนะคะนี่ เราจะไปทางร้อยเอ็ดกันนะคะ มองหน้าบิ๊กซี่ อันนี้ทางหน้าจะเป็นบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ค่ะ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นตลาดพันทวีนะคะ ตลาดขายส่งขายปลีกผลไม้ นี่จ้ะ นี่นะคะ ตลาดพันทวี น้องหญิงและถ่ายบรรยากาศร้อยเอสเอ่อ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดให้ดูค่ะ เป็นจังไดคะมวลบอ สุดยอดมาก ยืนหนึ่งค่ะ อืม นี่ตลาดพันระวี ไม่ใช่พันทวีสิ พันระวี นี่เข้าไปข้างในนะคะ มองเขาคงค่อยขายของนะคะ โอเคค่ะ
ตอนนี้เวลาฝนใกล้จะตกนะคะเราก็จะไปส่ง
เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะ
ค่ะ
จบคลิปร้อยเอ็ดเพียงแค่นี้นะจ๊ะไปแล้วสวัสดีค่ะ
แต่ว่าเราก็จะห่อ ด้วย ห่อด้วยหยังก็ย่าย